สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่บรรยากาศเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นอากาศเป็นแบบนี้ก็คือหิมะจะกำลังจะตกนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศก่อนหิมะจะตกให้เพื่อนๆดูครับ วันนี้น่าจะตกแรงครับ ก่อนเทศกาลปีใหม่ นี่ครับบรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแต่ความหนาวความเยือกเย็นครับ อีกน่าจะสายๆหน่อยครับ คงจะตกแรงครับ ก่อนจะตกก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวบริเวณนี้ก็หิมะจะตกเต็มไปหมดเลยครับ เราก็ต้องทำการกวาดเหมือนเดิมอีกอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นที่ผมเคยกวาดให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนโสมครับ มองไปไกลๆก็สวนโสมทั้งนั้นนะครับ แล้วก็หญ้ามีแต่ความเหี่ยวแห้ง เพราะว่าอากาศมันสภาพอากาศหนาวครับ หิมะกำลังจะตกครับ อีกแป๊บเดียวครับ บรรยากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกครับ แต่ที่จริงมันจะเป็นหิมะนะครับ มีแต่ความหนาวไม่มีอะไรเลยครับ นี่ก็เอาฟางมาเรียงไว้กันลมครับ เพราะว่าลมพัดมาแรงๆมันก็จะบรรเทาได้ครับ ไม่ให้ลมพัดเข้าไปในคอกวัว เพื่อป้องกันความหนาวให้กับน้องวัวครับ เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเห็นก่อนที่ว่าหิมะจะตก เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีแต่หิมะเต็มขาวเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็กองฟางครับ เรียงเป็นเหมือนกำแพง ปีนี้ก็สั่งมาเยอะครับ เห็นเยอะๆแบบนี้นี่หนึ่งก้อนนี่ใช้เวลากิน2วันครับ แต่ละก้อน กินแป๊บเดียวครับ เพราะว่าวัวเยอะ กินกินกินนอนนอนครับวัวไม่ได้ทำอะไรครับ กินกินนอนนอนมันก็เลยหมดไวครับบรรยากาศ มีแต่ความเย็น อากาศเย็นๆครับ ถ้าหน้าร้อนนี่หญ้าตรงนี้จะเยอะมากเลยครับ ต้องตัดแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้า แต่หน้าหนาวเราไม่ต้องทำเลยครับ หญ้ามันเหี่ยวแห้งเอง ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ทุกคนนะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ และใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ